เลือกเพื่อไปไหน ไหนเจ้าบ่แซ่บเอาลองวิเคราะห์มึงเอา
หยังเด้พักกันเฮ็ดหยังบาดนี่
ผู้กินผมว่า
โอ้สบายดีเด้อลุงใหญ่เด้อ
สบายดีสบายดี
โอ้ยว่าจะมาขอชื่อ
สวัสดีลุงใหญ่
หวาย
เจ้าเจ้าสบาย
สวัสดี
ไอ้บุญมีเพิ่นนี่แหละ
ดีที่น้องเพิ่น
พูดบ่รู้บ่แม่นบ่
ให้เพิ่นตัดไว้ให้
อื
ไปยกลุงใหญ่เด้
มื้อนี้ฮะ
มันอยู่ในมือ
ม มาหามาหาวาย
มาหาหวายตาม
มาหาหวาย
คือดุ
หวายมื้อนี้
ให้เพิ่นหมุนหวายให้อยากซื้อหวายน้ำเพิ่นมื้อกิน
คือดุคือดุแท้จุเจ้า
มื้อนี้ฮะ
อยากกินแนวขมๆยานเบาหวานขึ้น้
โอ แม่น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 
เออโดยโดยโดย
เออทาง
กำลังหาอยู่เลยผู้เชี่ยวชาญกำลังเบิ่งอยู่
ทางอ้ายเพิ่น เออ
เอาบ่ฮู้แนวสิเอาเอานะ
โดยโดยโดย โอ้หาลายเด้ออ้ายเด้อสิเอาน้ำเน่
แน่
พออยู่บ่เลย
จังหวะนี่ฮะกัน
จังว่าแล้วครับมันสิ
ยังยังบ่ได้พูดหนึ่งช้ำนี่
เออ
สั่งมาสองพูด
สั่งมาน่ะบ่
แม่น
หากได้พูดหนึ่งยังบ่ได้ชาพูดหนึ่งกะ
โดย ยังยังบ่พอพูดหนึ่งช้ำเนี่ย
<laughs>
พากันหาจิเครื่องชวนแล้ววะ
เออ
เอายากอยู่ได้
โดยโดยโดย
ลุงใหญ่เอายากเลยผม
อืม
พันเพิ่นให้เอาพันเนี่ยโอ้เฮายอม
เดี๋ยวคือเฮาก็สิบ่ฮู้ว่าตัวใดพอเอาตัวใดบ่พอเอาเนาะ
โดย แม่นแหละบ่ฮู้ว่าต้องสูงส่ำใดแต่เอาเห็นยอดใหญ่อยากได้โลดแต่บ่แม่นเพิ่นว่าบ่ได้
เออ โดยโดย อืมเพิ่นว่าบ่แม่น
โดยมันบ่ผ่านเพิ่นว่า
โอ้เป็นอย่างนี้เนาะพี่น้อง
นี่
เออ วายนี่ปลูกบ่อ้าย
ได้บ่ฮะ
วายปลูกไว้
ปลูกก็แม่นสงวนไว้
โอ้เพิ่นสงวนไว้เพราะว่าบ้านเพิ่นนี่มันสิมีวายเนาะ
โดย โดยมีหวายมีหยัง
อืมมีวายแต่เพิ่นสงวนเอาไว้
ตั้งแต่พ่อแม่เพิ่นปลูก
แต่ดึกแต่ละบันพุ่น
อืม
ดึกดำบรรพ์พุ่น
โอ้แต่เบิ่งมันแต่พ่อแต่แม่เพิ่นเพิ่นเลยท่านรุ่นลูกมาก็รักษาเอา
แม่นขยายเอาตืมแต่มันตาย
โอ้หลายดี เออหลายดีเนาะ
ขยายใหม่แล้วสงสัยนี่
อืม คือคือแบบนั้นก็
ยอดยอดใหญ่
ก็คือเขาก็โชคเอาได้เนาะที่น้องเนาะ
แม่นน่ะโดย
โอ้ย
จักว่าได้เดี๋ยวจะให้เพิ่นเบิ่งผู้เชี่ยวชาญเพิ่นเบิ่งบัดนี้
อืม
ง่ายปานใดเด้อนั่น
เบิ่งก็ผู้สิได้ยอดหนึ่ง
<laughs>
ยืนพันเป็นหาหกนาทีพี่น้อง
หาจังหวะได้
มีจังหวะข้างในไหน ตูบ
โอ้
ได้ยอดนี่ป้าสูงขนาดนี้บาดนี่ แต่ยอดบ่อยากอ้วกไปได้เห็นแล้ว
เออ
หัวแล้วมันสูง
สูงโพดบ่
ได้ตัวนี้นะ
เออ เอาว่าเอาเอาเอาแบบนั้นบ่
มียอดอ่อนด้วยแบบนี้
นี่
มีบ่
นี่ทำไม
ห่วยเขาว่าเอาเหงามันบ่แม่นบ่
อันนี้มันยกสูงแล้ว
โอ้
แบบว่ามันขึ้นสูงแล้วมันบ่ใหญ่เลย
โอ้โดยโดย
หมดงามเห็ดแล่เสร็จเป็นน้อยโอ้ตายโลดบัดนี้หมดงามกัดแหละ
อืม งามบ่คัน
มันงามบ่หรือว่ามันแดง
อืม
หมดงาม
โอ้ทิดออกเฮ้ยนี่
มันจะอยู่ประมาณพี่
อยู่อยู่พุ่นบ่
ตรงไง โดย
เออเดี๋ยวเขาจะเขียนเอานี้ออก
เออจะอยู่ประมาณพี่ ถ้ายังมียอดอ่อนแล้วได้
โอ้หมดก็หมดหลายพี่น้องเว้ย
หมดงามขึ้นแล้วนะ
อืม โอ้ยครับคือเฮานี่ก็ตัดเงาตัดเงาแล้วแหละนี่ เนาะ <laughs> ต้องสิอยู่เงาครับ
สัม สัมมาทางหมดแล้ว
<laughs>
ต้องตัดแล้วจ่งลูกไว้อีก
เออ
อ๋อจะดึงแล้วบ่
อืม เพราะว่า
ดึง
เฮาก็ มาถ่ายเพิ่นก็ว่าเฮาว่าสิเฮ็ดเฮาก็บ่จักว่าเฮ็ดแล้วเฮาบ่เคยเอาเนาะ
โดย
เฮาสิตัดให้แทนเพิ่นก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ จะได้ว่า เอฟ ซี ว่าโอ้ยเห็นเราเฮ็ดอยู่ก็คือบ่เฮ็ดซอยว่ะบ่ได้เด้ยืนเบิ่งเฉยเออ
ยืนเบิ่งเชยผู้แข็งแรงผู้สมบูรณ์ปะจิวะ
แม่นเพราะว่าเฮาบ่ฮู้เนาะคำตัดก็สิเสียของเพิ่นซื่อๆ
แม่นโดยโดย ไปเลี้ยวไปตัดตัดหมดชั้นตัวน้อยหั่นสิทางออกจนหมดจะบ่ให้
<laughs> เออ เออ
สิดับกันพอดี
แม่นเพราะว่าเฮาบ่เชี่ยวชาญในการเบิ่งเนาะ แล้วก็ให้เพิ่นตัดให้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ยอดนี่ก็ได้อีก นะมาอีกแล้ว
อื
เออ
ม
แบบนี้บ่เอาไว้เนาะ
อืมจะไปกินหมองใดมันเนี่ยพี่น้อง
จังหวะจะกินหมองได้ไหมล่ะนี่
เดี๋ยวฮะที่
แน่มีแต่บางแข็งๆ
เดี๋ยวเขาจะบอกพิเศษแล้ว
เออเดี๋ยวเพิ่นสิบอกเออ
เฮ้ยพอสิบอกมีเทคนิค
<laughs> มีเทคนิคอีก
เออเดี๋ยวนี้ขั้นตอนตัดก่อนว่าซั่น
เออตัดก่อนตอนนี้เนี่ยตอนเฮายังบ่ยังบ่ฮู้ดอกเดี๋ยวนี้ เบิ่งเบิ่งไปเรื่อยๆโอ้
ของดีซ่อนอยู่ข้างใน
แม่น โอ้โหเพิ่นสิเข้าไปเอาตัวในพุ่นเด้นี่ เออ
ถ้ากลับมารับจ้างนะฮะ
ตี
อ้ายเพิ่นนี่แอน รับจ้างเสียหยา
โอ
มาหาอยู่เฮือนบ่เห็น
้
ให้อยู่อ่อนพ่อ
จ้าจ้าทาง
ใครแต่พ่อว่าซั่น
ทางครอบครัวไปใช้อ้ายมานี่นะ
ครอบครัวก็ไป ต่างอีก
ไปต่างต่างหากอีกเนาะ
ไปต่างหาก
ไปรับจ้างต่างกันอีก โอ้ย
คนละที่นะ
มื้อนี้ได้จักพันแล้วมื้อนี้ฮะ
ท่านได้ได้ของต้นแรง
แรงๆพุ่นเจ้าสิไปอีกบ่แรงเนี่ย
ไปแล้วมากินข้าวแล้วก็
โอ
โอ้้เพิ่นมากินข้าวอยู่
มากินข้าว
มากินข้าวแล้วก็ย่างไปอีก
เฮือน อืมพอดีเพิ่นมา
ตูดอยู่สวนนั่นมัดมือเลยเนาะ มาหับจ็อบอยู่เฮือนกลับมาพอดีเจอเฮา
โอ้โดยโดยโดยพอดี
อุดหนุนซะ
รับแรงก็ออกมาเจ้าก็เจอแล้ว
จุเจ้าก็มาหาอุดหนุนหวายนะเพิ่น
โดย
แม่นมาอุดหนุนไว้หาก็ได้จากพันแล้วนี่ฮะ
จักดิ
จักหยอดละ
ยังกะบ่ได้เลย
สองสี่หกเจ็ด
ใช้อันได้หกเจ็ด
เจ็ดหยอดที่ท่านเลย
แน่ไอ้พันแหละ
อ่า นี่
สั่งพุละซาวเซ็ตโลดบาท
เอาเบิ้ง
หอบสวน
เบิดมือ
แรงเราสิขาดเรียกเราบ่จัก
<laughs>
ผู้ได้สิไป วุ วนไปหาท่านนั้นอีกนี่ฮะ
บ่
วนไปหาหวายท่านนั้นอีก
ว่าคันเราเจอยอนใหญ่เราสิได้ไว้
แม่น
อืม
ยอนใหญ่จะพอไว้
โอ้มันเอายากเลยนะหวายวะ
เซ็ตบาทนี่ดึงก้นน้ำบาทนี่
หวายมันเอายากแน่เนาะ
แม่น
มีน้ำมีอย่างอีกต้องระวังเลยนี่ฮะ
ของดีเลยของดีเมืองลาว
แม่นของแซ่บเนาะ
ของแซ่บแท้นี่
อืม ก
ส็มัยพ่อแม่เฮามักแท้ๆเด้เอาไปเผาแล้วก็ตำป่นน่ะ
แม่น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 
พุ่นพุ่นโอ้ย
โอ้ยเนาะ
เสียวน้ำดิ
ก็คอยเด้ออ้ายเด้อ
แห่งน้ำยาวยอดใหญ่ไปได้แห่งน้ำยาว
เพราะว่าทั้ง เฮากับพากันมา พอได้แต่ยืนถ่ายเพิ่นเพราะว่าเฮาก็เฮ็ด
แมนแมนแมน
ช่วยช่วยบ่
เฮ็ดบ่ได้
แมนโมโหฮูจักแน่เอา
ช่วยบ่ได้
บ่รู้จักได้เอาการเชื่อเ
โมโหจักแน่เอา
เด้ทางน่ะเนาะ
ชื่อชาญของเพิ่น
โอ
โอ้ย้
ยเอาสบายดีเด้อ
เจ้าเจ้า
สบายดี
สบายดีสบายดี
แก้วสบายดี
สบายดีสบายด
โอ้ยีมา
สบายดี
นี่แหละ
จุ่มเบิ่งหวาย
แมนตู้เบิ่งเงินวิธีตัดหวาย
เบิ่งวิธีเพิ่นตัดวาย
แม่น
เอาไว้
อืม
ตัดไว้ให้เพิ่น
เออ
พี่น้องกู
เฮาว่าสิเฮ็ดเอาเองเฮาก็บ่จัก
แมน
แม่น
จักสิไปเฮ็ดเสียวายเพิ่นซื่อ
เนาะพอตัดซอย
โบฮูจักว่านอตัวใดเพราะเอาบ่เอา
พอตัดซอยเพิ่นก็บ่สิเจ้ากันเนาะ
ๆว่าสิตัดอยู่เพิ่นหาเฮาหากญาติเสียวายเพิ่นซื่อ
โดยโดยโดย
บ่จักในเฮ็ดไปไปพันอย่าไปพันหวายน้อยเพิ่นนะ
ๆบ่จักความเฮ็ดก็ได้ เอ่อ
แต่เพิ่นแท้ๆยังว่าพัน
พอ
ถนอมไม่ใช่ได
บ่ให้มันถือ ต้นน้อยมันว่ะ
นี่ เบิ่งมันหลายเติบเลย
เนาะ
เขายังบ่ฮู้จักว่าสิกินตัวใดมันอยู่นี่ก็ได้
เออเราว่ามีเคล็ดลับอยู่เดียวเฮ็ดเบิ่งแล้วอ่ะ
เดี๋ยวสิบอกอีกว่าซั่นขั้น
แมน
โอ้เอามีเคล็ดลับอีก
ตอน
มี
มีคีลาพรวิธีปอกวายยังกู
ตัวนี้คือเอาเงาบาดนี่
อ่า
ต่างกันเด้
อ่ะสบายดีเด้อ
เออ
เฮ็ดหยังละบัดนี้
โอ้ยตัดไว้ให้
ม้วนเขียนกันม้วน
หมุนอย่างนั้นหมุน
ตัดวายขายให้เพิ่นบ่
เลย
โอ
ม้วน
ตัวนี้ต่างเด้ตัวนี้เอาเป็นเงา
้
สามสิบนาที
เจ้าก็ยังไปได้ดีอยู่
พอแล้ว
แล้วม้วนมันนี่เจ้า
นี่เนาะ
อืม เออคันว่าตำอยู่นอกหมู่น่ะเอาได้เนาะ
อืม
คันว่าตำอยู่ในยันถือลูกมัน
มันถือลูกมัน
อืม เฮ้ยหวานเลย
ไปรับจ้างทางงานนั้นวันเท่าไรอ้าย
อืมสามสิบ
โอ้วันสามสิบ ทางหญ้าสวนมัน
ทางหาสวนมันทางหาสวนกล้วยเขา
โอ้มีคู่มือบ่
เออบางมือเขาก็บอกบางมือเขาก็บ่ได้บอก
อ๋อ
คือว่าเขาเจ้ามาบอกเพื่อนบ่หรือว่า
ถือด้วย
อีกลำหนึงมัน
ตื่นมาหาก็ไปหาเลาะอันแหล้ว
โอ้ไปหาเลาะทาเมา
หาเลาะทางเขา
โอ้
โอ้งานนี่เขาต้องหาทามบ่
บ่เป็นหยัง
เอาสองชิ้นเลย น่าจะปลูกตอนน้ำมัน
ลำสุดท้ายท้ายชุดของพี่น้องเลยเนาะ
ครบแล้วพ่อสาพวกนั่นน่ะ
ครบแล้วพอแล้ว
เฮาน่ะพอแล้วเนาะ
เราก็ทำกินข้าวแล้ว
อืม
ข้าวทิศ
เออขนาดเออ
คิดเอาแล้วบ่ละ
บ่บ่ได้กับข้างหน้ากับราชเอาไปให้เราซาราสั่งก่อนน่ะ
อืม
กันนะหายหัว
อืม
เอาเว้ย
อืม มาแบบเด้งแล้วติ
อืมมาหลังมาเดี๋ยวนะว่า อ้าวหัวอืม
อืม ถามเราก่อนจะเสีย
อืม
อืม เอาของเจ้าเสียทำคำว่าเอาเจ้าแล้วเสียเนาะ
อืมเท่ากัน
โน่ย
อืม
หากได้ยังกินใช่ไหมเนี่ย ฮะ
เอาคนกับปลอม
โอ้ไฟไปตา
ไปก้านบ่
ได้ไปเยียงมา
เอาเองเหรอ
โว้
ฮะ
เอาเองเหรอ
ยังกระป๋อมเมื่อคืนนี่บ่ ได้บ่ได้ตัว
ไว้แต่กระปอมหาโต
ยังแถวไหนแถวนี้บ่แถวเพื่อนนี่บ่
นั่นแหละทุ่งหน้า
ว้า
เอาตอนท่าได้ของแทนเนาะ
โย่เขาเลยว่า ทำได้ก็ทำนั่นเขาว่า ทำมาก่อน
เลย
ตัวตัวในมันได้ยาวกว่า
คือ เออตัวนี้
อืม
อืมจะเอาตัวไหนนะ
หาวิธีเอาให้
ไปนี่ขึ้นไปในกระจี้กับ
โอ้
ย่างกับปอมนี่ตามกับปอมแม่นบ่
ตำไว้แล้ว
โอ้มันจะขึ้นไปกินอย่างเดียว
กินแล้วก็ไปเฮ็ดงานต่อ
อันเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกับเฮ็ดทั้งอ้ายเฮ็ดกินเองบ่หรือว่ามีเมียเฮ็ดให้กินเฮ็ดไว้ให้
ไม่ได้เมียเมียมีแต่กินน้ำมาเลยเมียนะ ไม่ได้แล้ว
ไปทันได้ทันเฮ็ดบ่
เมียน่ะบ่ได้เฮ็ดกิน
อันนั้น
มีแต่ทางอ้ายเฮ็ดผู้เดียว
แม่
อืม
ว่าความขออนุญาตนำบ่แม่นว่ายกย่อตัวเอง
โดย
อ๋อ
เมียเฮา
ก็บอกตามความเป็นจริงเลยเนาะ
เออตามความจริง
โดย
เมียเฮาบ่ได้ให้กินดอกลูกมีแต่นับแต่ลูกขึ้นมาเฮาเลี้ยงลูก เฮาเลี้ยงลูก
อืม
โอ้
เมียเก่งไปทำบ่ บ่ซะเอื้อย
คือว่าทั้งอ้ายนี่แบบว่า
เฮ็ดได้เบิดทุกอย่าง
เที่ยงธรรมกว่าเนาะเที่ยงธรรมกว่าว่าซั่นจ้ะ อ่าเป็น
ทางเมียเพิ่นก็แบบ
เมีย
รักเป็นแรงกว่า
คนก็บ่บ่สมประกอบคือกันเนาะ
เออบทสมประกอบจะหัก หัก
ต้องหันให้เมียแล้ว
แต่ว่า ปฏิบัติบ่ได้
อืมสำ
เมียมีแต่ความว่ามันบอกเป็นว่าเว้นได้วัด
สำเมียนี่
แต่
แต่การกระทำยังเฮ็ดบ่ได้
เฮาเว้าคำเดียว
การกระทำบ่ได้
เลย
อืม
ลงไปจริงหรือบ่ได้
อืม
เลยเลย
คำมาเฮามาแต่หันแต่หนีน้ำกันนะสมมุติว่าเมื่อยๆบ่ได้ชนได้ ลูกตายเลย จากกินข้าวเพื่อคำเลยเนาะ
อืม
ตามภาษาเด็กหน่อยเนาะ
เลย
มาเพิ่น บ่ชนแล้ว
เรื่องธรรมชาติ อืม
มีแต่
คำเถียงหน้าน่ะเย็นแน่
ทางอ้ายเนี่ยหาสู่ลูกกิน
อืม
คำเถียงเมียน่ะบ่ได้
เนาะ
อืมกับเมียเถียงเฮานั่นได้
ได้
ว่าไปเลย
<laughs> เรื่องของธรรมชาติ
โดย
เฮาบ่อยากเว้ายาว
เลยเลย
<laughs> อืม
ถ้าเว้ายาวเหมือน
อ่าอย่ามัน
สิบ่สุดกัน
ครับไปพอแล้วไปแล้วไปกินข้าว
มันจึงอยู่
แม่นไปไปให้
กินน้ำ
คำ
อ้ายเพิ่นไปหากินข้าวกินน้ำเพิ่น
เพื่อย่างไปเวียกอีก
คำเฮาบ่เช้าก็อยู่นำกันได้
ก่อนเลย
เอาแม่นล่ะ
อ่าอ่ะ ข้างนอกนี่
อ้าวอ้าวขอบใจอยู่ดีไม่แห้ง
อ่าเออไปอยู่ดีมีแฮ
จะปีนั่นออก
ทำพูดให้
งคือกัน
มาออกเอา
ดีไม่แห้ง
ไป
อยู่หนาอยู่ใน
ไปไป เอามาครับสิซอยตัวนี้
กลับบ้านกลับซองเฮาก็ได้เลยพี่น้องเอ้ยได้ของเสพเลย
ครับ เป็นซอยฮอดบานนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ครอบครัวเนาะ
โดย
เอามือเอามือก็ถึงกับเฮาบ่แม่นว่าเฮาจะหยองตัวเองดอก บ่เชื่อกับท่านชาวบ้าน ที่ว่าบ่เชื่อกับถามแม่ ยังขึ้นขึ้นกับเฮาเบิด
นี่แหละ เฮาเป็นเฮาเป็นผู้นำเด้
อ่า
อ่า
ชีวิตทั้งอ้ายนี่คือแบบ แต่ละมื้อบ่ได้อยู่เนาะ
แม่นแหละ
อืมต้องไปหาช่องเวียกเฮ็ด ถึงคำว่าบ่มีก็เฮาก็ย่างไปหาเลาะถามเพิ่นเนาะ
อืม
หรือว่าอยากจ้างเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่บ่อ้ายก็ไปเนาะ เวลาอ้ายย่างกันไปที่ค่ำค่ำเข้าก็ไปแบบนี้บ่
ไปแบบนี้แหละ ไกลแล้วก็ไปแบบนี้แหละ
อืม
เอาออกมาเลยครับ
อ่าพี่น้องเนาะอันนี้ก็คือครอบครัวเฮือนซานของอ้ายเพิ่นที่เฮาได้ถ่ายทำในวันนี้เนี่ยพี่น้องเนาะ อ่าเป็นจังใดจังใดก็ฝากในเด้อพี่น้องเนาะถ้าว่าอยากซอยเหลือทางครอบครัวเพิ่นเป็น ทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องเนาะ เฮาก็สิ ได้เข้ามาแวะเวียนเพิ่นอีกพี่น้องเนาะ อ่าสุดท้ายนี่ก็ขออวยชัยให้พรพี่น้องอยู่ดีมีแฮงความเจ็บจะได้ความไข้ยาสูมีพี่น้องเนาะสร้างลูกปุกขึ้น อยู่กับครอบกับครัวอยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดีพี่น้อง